สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับ วันนี้เอ็ดคำลอง พาพี่พาน้องมากินของดิบแล้วพี่น้องวันนี้ ผมไปสั่งซกเล็กเพิ่นมาพี่น้องครับ แต่ว่า หน้าตามันขึ้นก้อยคือเก่าพี่น้องครับเอ้า บ้านผมบ่เป็นสีเนาะพี่น้องครับมาพี่น้องมา บ่ต้องลีลาครับพี่น้องครับ ใส่รถมันเป็นหยังก็กินคือเก่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มาครับมาครับ มาแซ่บๆหน่อยเอ็ดคำลองครับบ่ต้องลีลาครับพี่น้องเด้อใส่คำใหญ่ครับคำแรกแหกหมานพี่น้อง แต่ก็เป็นตาแซ่บอยู่ดีครับ เอาเป็นไหนเบิ่งกันนะสมว่าซกเล็กทั้งซกเล็กเพิ่นนะพี่น้องครับแต่ว่าหน้าตามันคือก้อย <laughs> เอามาบ้านผมใส่เลือดไหลนี่เนาะเนาะ ลอยโอ้ลมแห้งพี่น้องครับ ลมแห้งมั้ง ร้านเก่าครับ แต่นี่เป็นอันตัดมือเป็นผัวมันเฮ็ดครับนี่เป็นเมียเฮ็ดพี่น้อง ผัวมันบ่อยู่นะเนาะ ผู้ชายบ่อยู่ครับ ไม่แตกต่างพี่น้องแซ่บคือเก่า อืม แต่ร้านเพิ่นนิ่งๆแล้วพี่น้อง รสชาตินิ่งแล้ว แถวเก่าครับ กำลังพูดเป็นปลาโพดพี่น้องเด้อ ครับผมยังไกลนะครับ ปลาข้าวโพด ของผมนั่งนี่เป็นปลามันเก่าครับเพราะว่าเพิ่งกู้ได้พี่น้อง กู้แล้วถ้าเพิ่นบ่ได้ทันได้ปลูกนะครับเด้อฝนมันบ่ทันระเหยครับ แซ่บบ่ มาแซ่บกันครับผมบ่ต้องลาครับพี่โอครับใส่ข้าวมันใหญ่หลดพี่น้องครับ ตับล้วนๆเลยมั้งครับ ให้ตับได้หลายบางร้านเนี่ย ตับ นี่ก็ตับ ตับมั้ง ตับ นี่ก็แม่นตับยังไง นี่ก็แม่น กินไม่แล้วก็บักหลายครับ บ่หวง บ่แพงครับจาน ขอไปพี่ขอไปน้องเคยบ่กินดิบนะครับเด้อผู้ใดบ่กินเนี่ยขอไปนะครับเด้อ บ่ได้ครับ <laughs> แล้วบ่ได้พี่น้องมันแซ่บครับกินดิบเนี่ยมันออกหวานหวานจ่วยขมลำเนื้อนุ่ม เอาน้องมา บ่ต้องลาครับพี่โอครับแซ่บๆครับผม